ครับสวัสดีครับผมนายกิตติศักดิ์ เข้าครอง วันนี้เป็นวันที่ 9 เดือนสิงหาคม พ.ศ. 2564 วันนี้ผมได้เอาพระพิมพ์วัดระฆังนะครับของปู่ พุทธจารย์โตพรหมศรีสุรคังท่านเป็นผู้ปลุกเสกไว้นะครับ เป็นพระ อันนี้พระแบบนี้เขาเรียกว่าในยุคหลวงศิษย์นะครับเป็นพระยุคต้นนะครับยุคต้นนะครับยุคต้นนะครับ พระยุคต้นนะครับ เป็นพระ พิมพ์พระประธานนะครับพิมพ์พระประธานนะครับ ถ้าเป็นเรียกในสมัยก่อนเขาเรียกว่าพระพิมพ์ ถ้าเป็นอกกระบอกอย่างนี้นะครับ พิมพ์อกกระบอกนะครับแล้วก็มีนี่ครับ เขาโค้งเนี่ยพิมพ์พระประธานนะครับพิมพ์พระประธานนะครับ พิมพ์นี้จะมีรูประฆังอยู่ซ้ายมือเลยนะครับรูประฆังบันทึกนะครับที่ว่าท่านได้ในยุคนั้นได้สร้าง หอระฆังห้าลูกนะครับสร้างมาทดแทนองค์ระฆังเสียงดีที่เอาไปไว้วัดพระแก้วนะครับก็ได้แล้วก็ได้ สร้างพระ พิมพ์วัดระฆังขึ้นมานะครับเพื่อให้เป็นผู้จารึกไว้ว่าในยุคนั้นคือได้สร้าง ได้ขุดค้นพบ ระฆังเสียงดีแล้วก็ได้มา ทำ หอระฆังห้าหอนะครับห้าที่นะครับห้าระฆังนะครับแล้วก็ได้สร้างพระพิมพ์ระฆังขึ้นมาเป็นพุทธจารึกให้คน ได้รู้ว่านะครับ แล้วก็เป็นพระที่มีพุทธคุณแรงนะครับ เดี๋ยวผมจะลงขยายด้วยกล้อง 1600x ให้ดูนะครับ ดูนะครับดูเต็มองค์เลยนะครับดูความเก่านะครับ ความเก่าสวยมากครับพระชุดนี้ครับ เอาเตรียมไปให้ FC นะครับที่เขามาร่วมสร้างถมดินนะครับสวยนะครับ สวยสวยมากครับ ที่ได้มาร่วมสร้าง ตอนนี้ครับ สวยมากเตรียมไว้ครับเตรียมให้เขาครับสวยดูความเก่าความหดเหี่ยวนะครับดูความหดเหี่ยวธรรมชาติ พุนธรรมชาตินะครับพอพุนเสร็จก็จะมีงอกขึ้นมาครับเห็นครับมีงอกขึ้นมาธรรมชาติครับงอกขึ้นมางอกขึ้นมานะครับ นี่คือพุนธรรมชาติพระโบราณต้อง ดูให้มีความเก่าครับดูความเก่าอย่างเดียวนะครับแล้วก็ต้องมีตามตำรา ตามที่เขาบันทึก จารึกไว้นะครับ สวยครับดูครับพระพิมพ์พระประธานสวยมากครับสวยนะครับเดี๋ยวลงขยายให้ดูนะครับ ครับนี่ครับเราก็ลงขยายให้ดูนะครับดูความเก่านะครับ นี่คือความเก่าจากพระจากความเป็นจริงนะครับ พระยุคนี้เป็นพระยุคต้นนะครับสวยครับ ดูครับสวยไหมครับดูนะครับคือความเก่าของพระสวยมากครับ นี่ครับสวยมากเลยครับ นี่ครับ ความเก่าพระนี้เป็นเนื้อข้าวสุกผสมปูนนะครับปูนปลาหอยนั่นกันนะครับนี่ครับ นะครับแล้วก็ ผสมมวลสารนะครับ พระยุคนี้สร้าง239 95ครับ95ครับ พระองค์นี้สร้าง2395นะครับ9596นะครับพระยุคนี้นะครับเพราะว่ามีรูประฆังเสียงดีนะครับ9596นะครับสร้าง นะครับ96 97 98 99นะครับ สร้างกันมานะครับ นี่ครับ สวยครับดูครับมีช็อกเหลืองนะครับมีช็อกเหลืองนะครับ มีช็อกเหลืองนะครับช็อกเหลือง ครับมีแคลไซต์นะครับมีรอยลานรอยร้าวมีคราบเก่าความเก่าความเหี่ยวความหด เก่าเหี่ยวหดย่นย่อนะครับธรรมชาติครับมีรอยลาน รอยลานธรรมชาตินะครับมีคราบ โอเคครับคราบดินคราบน้ำว่านครับมีครบเลยครับ นี่ครับมีเม็ดทองนะครับเศษทองนะครับหัวไหล่นะครับ ดูครับความเก่าธรรมชาตินะครับ ดูธรรมชาตินะครับความเก่าธรรมชาติ สวยครับดูธรรมชาติ นี่ครับ มีเม็ดแดงเม็ดอะไรครับมีเม็ดดำนะครับ ดูด้านหลังนะครับ เดี๋ยวเราจะขยายด้วยกล้อง 1600x เราก็จะเห็นความสวยนะครับดูครับ ดูมีเม็ดดำๆก็เหล็กไหลพงไพดำนะครับดูครับ มีเม็ดแดงเม็ดชมพูพวกคราบดินศักดิ์สิทธิ์ดินเจ็ดโป่งดินเจ็ดป่านี่นะครับพวกนี้นะครับ ดูครับเม็ดเขียวเม็ดฟ้ามีหมดแล้วครับดูครับ ครับเดี๋ยวเราขยายให้ดูนะครับ ครับนี่ผมลงขยายด้วยกล้อง 1600x นะครับ ดูความสวยของท่านนะครับสวยมากครับความเก่ามีรอยลานรอยร้าวมีคราบแคลไซต์งอกขึ้นมา มีเม็ดเขียวเม็ด นะครับดูครับธรรมชาตินะครับนี่ครับดูครับ นี่ธรรมชาตินะครับนี่เรียกธรรมชาตินะครับ ธรรมชาตินะครับดูครับ ดูความเก่าครับ คราบมีคราบน้ำว่านนะครับคราบน้ำว่านคราบดินศักดิ์สิทธิ์ดินเจ็ดโป่งดินเจ็ดป่าก็มีครับ นี่ครับดินเจ็ดโป่งดินเจ็ดป่านะครับดูครับ เดี๋ยวขยายให้ดูนะครับ นี่ครับจะเป็นอย่างนี้นะครับ คราบดินเจ็ดโป่งเจ็ดป่านี่คล้ายๆเม็ดหยกนะครับคล้ายๆกันนะครับ ดูให้ดีนะครับคล้ายๆกัน นี่ครับคราบดินเจ็ดโป่งดินเจ็ดป่านะครับ นี่ครับ เห็นไหมครับ คราบแคลไซต์ใหม่แคลไซต์เก่านะครับ สวยครับดูความสวยนะครับ มี เยอะแยะไปหมดนะครับเนี่ยพระโบราณเนี่ยดูง่ายครับคราบดินครับน้ำว่านครับดินศักดิ์สิทธิ์นะครับคราบดินศักดิ์สิทธิ์นะครับดูครับ นี่ครับ พวกนี้ครับเนี่ยนี่ทั้งนั้นเลยครับ นี่ครับดินศักดิ์สิทธิ์ดินเจ็ดโป่งดินเจ็ดป่านะครับดูครับดินเจ็ดท่านะครับเนี่ย นี่ครับธรรมชาตินะครับดูครับ ขึ้นสวยนะครับสวยมากครับ ครับแคลไซต์ขึ้นมาสวยนะครับ ทีนี้เราจะดูแคลไซต์เก่าๆโบราณนะครับดูเสร็จ นี่เจอแล้วครับแคลไซต์โบราณนะครับนี่ต้องเจออย่างนี้ครับเห็นครับถ้าพระโบราณจะดูง่ายครับนี่แคลไซต์โบราณนะครับเห็นไหมครับคุณดูเหอะพระถ้าพระแท้จะเป็นอย่างนี้ครับ พระโบราณจริงๆครับนี่ครับเนี่ยแคลไซต์เขางอกตรงนี้เขาเป็นหลุมใหญ่ๆนะครับหลุมยาวเลยครับเห็นไหมครับแล้วแคลไซต์เขางอกขึ้นมาเนี่ยแคลไซต์ที่มีอายุ150 160 ปีจะเป็นอย่างนี้ครับ170 ปีจะเป็นอย่างนี้นะครับนี่คือแล้วข้างบนนี่ก็คือแคลไซต์ใหม่นะครับ นี่คือเป็นพระที่ว่า ของแท้ต้องเป็นอย่างนี้นะครับฟันธงได้เลยครับไม่ต้องไปอ้ำอึ้งนะครับเพราะของลอกแบบทำไม่ได้ครับนี่ครับนี่คือแคลไซต์แท้นะครับนี่สีอย่างนี้ครับนี่คือแคลไซต์แท้นะครับเนี่ย แคลไซต์แท้นะครับนี่ครับ แล้วเราก็นี่ครับ นี่แคลไซต์ใหม่นะครับจะเงาเงาข้างบนนะครับไอ้พวกเป็นเม็ดๆข้างบนเนี่ยคือแคลไซต์ใหม่นะครับแคลไซต์ใหม่นะครับอันนี้คราบดินศักดิ์สิทธิ์ดินเจ็ดโบกดินเจ็ดป่านะครับเขียวๆสีน้ำเงินนี่ครับนี่ครับ นะครับดินศักดิ์สิทธิ์ดินเจ็ดโบกดินเจ็ดป่านะครับ มีหลายสีนะครับมีหลายสี นี่ครับดูครับ ดูครับขึ้นไม่เท่ากันแล้วครับภาพโบราณนะครับดูครับถ้ายิ่งปี1181 ปีพ.ศ. 2390พวกเนี้ยพระจะเก่ามากครับ90 95ครับพวกเนี้ย สวยครับดูครับ ดูครับก็คือธรรมชาติความเก่าต้องเป็นอย่างนี้ครับเนี่ยพระเก่าครับจะเป็นอย่างนี้ครับ เนี่ยพระเก่าจะเป็นอย่างนี้ให้ดูชัดๆเลยครับดูชัดๆเลยครับ เนี่ยพระโบราณนะครับดูไว้ครับเนี่ยนี่ครับ เนี่ยแคลไซต์เก่าแคลไซต์ใหม่ดูครับ นี่ครับดู สวยจริงๆครับพระชุดนี้จัดไว้ให้ FC นะครับให้สมหวังครับเนี่ยสวยมากครับ เนี่ยสวยจริงๆนะครับ ประเมินราคาไม่ได้นะครับองค์หนึ่งองค์หนึ่งเนี่ยตามจริงแล้วนะแค่องค์นี้ก็โหคุยกันไม่จบเลยครับถ้าตามที่เขา คุยกันนะ แต่เรา ทำยังไงให้คนที่มีส่วนร่วมได้ของดีๆนะครับ ดูนี่เหล็กไหลผงไผ่ดำนะครับดำๆนะครับคราบดินศักดิ์สิทธิ์ดินเจ็ดโป่งดินเจ็ดป่าเขียวๆพวกนี้ครับเห็นไหมครับ มีหลายสีนะครับพวกนี้ครับดูครับนี่ครับดูว่าพวกนี้เขาดูกันพวกนี้ครับเนี่ยนี่ครับแต่เราจะไปสนใจเราดูความเก่านะครับเดี๋ยวความเก่าเนี่ยนี่คือความเก่าในแคลไซต์งอกอย่างนี้ครับนี่คือความเก่าของพระนะครับต้องอย่างนี้นะครับนี่ความเก่าของพระนะครับไอ้พวกนี้มันทำใจได้หมดของลอกเลียนแบบนะครับเราดูความเก่าให้ได้ครับเพราะพระอายุ150ปี160ปี170ปีต้องเก่าอย่างนี้ครับต้องเก่าอย่างนี้ครับเนี่ยเก่าอย่างนี้นี่คือแคลไซต์งอกขึ้นมาอย่างนี้ครับงอกขึ้นมาเป็นเม็ดๆอย่างนี้ครับเป็นตะเกียบเป็นเม็ดๆอย่างนี้ครับนี่ครับแคลไซต์ไอ้พวกทองเทิงเนี่ยมันใส่ได้หมดแหละครับพวกของปลอมมันต้องใส่อยู่แล้วครับ มันใส่เลยมันยิ่งใส่มันยิ่งขายได้ง่ายครับนะครับ เราต้องคิดว่าถ้ามันปลอมมา30 ปี40 ปี50 ปี60 ปีทองสมัยนั้นก็ยังเพิ่งบาทละ400เองครับถ้ามันปลอมตอนนั้นนะครับ <laughs> นะครับ เพราะพระมันปลอมมาตั้งนานแล้วครับ นะครับเราต้องดูความเก่าให้ได้ครับถ้าความเก่าได้จบเลยครับจบเลยแล้วมีพุทธคุณพระต้องมีพุทธคุณอย่างเดียวนะครับเนี่ยความเก่าต้องเป็นอย่างนี้นะครับ เนี่ยความเก่าพระเราแบบมันไม่มีอย่างนี้ครับมันจะเรียบผิวตึงผิวเรียบผิวตึงเสมอนะครับมันไม่มีแคลไซต์งอกขึ้นมาเป็นแคลไซต์แท้ต้องงอกขึ้นมาแบบนี้นะครับงอกตามร่องนะครับ ไม่ได้ทาเป็นพืชแบบเมื่อกี้นะครับ นี่ครับต้องแล้วนูนต้องนูนนะครับเห็นไหมครับจะนูนขึ้นมาครับงอกแล้วนูนจากผิวพระนะครับเนี่ยถึงเป็นเส้นเป็นเส้นต้องงอกแล้วนูนนะครับนะครับ ต้องงอกแล้วต้องนูนขึ้นมานะครับ เนี่ยสวยมากครับสวยจริงๆนะครับ ถือว่าจัดว่าสวยมากครับองค์นี้จัดว่าสวยจริงๆนะครับ เศษทองเยอะแยะครับ เศษทองอย่างแบบนี้นะครับเพราะของร่องแบบก็ทองโรยเหมือนกันครับ เอาพวกเศษทองใส่เหมือนกัน นี่เราต้องดูหลักนี่คือนี่อย่างนี้เลยครับนี่จบเลยนี่ครับ นี่คือจบเลยเนี่ยนี่คือผมขยายให้ดูเต็มๆเลยอ่ะอันนี้ อยากให้เป็นอันนี้คือมันต้องอยู่อย่างนี้ครับนี่ ครับ นี่ครับต้องอยู่อย่างนี้ครับนี่ต้องเป็นสีอย่างนี้ครับอยู่ในองค์พระนะครับนี่ครับนี่แตกลานขึ้นมานะครับนี่คือหลุมบ่อนะครับแล้วเขางอกจากพื้นล่างขึ้นมาบนนะครับแล้วก็มีงอกใหม่เล็กๆเล็กๆพวกนี้งอกขึ้นมาแคลไซต์ครับครับดินศักดิ์สิทธิ์นะครับดินศักดิ์สิทธิ์นะครับนี่ต้องดูอย่างนี้ครับคือของพวกนี้ลอกเลียนแบบไม่ได้เลยนะครับนี่ครับเนี่ยสีนี่คือแคลไซต์เก่าโบราณอายุ150 160 ปีต้องเป็นอย่างนี้นะครับ นะครับนี่แคลไซต์ใหม่พวกนี้ใหม่นะครับ นี่คือวิธีการดูของแท้นะครับ ดูด้านหลังนะครับ ดูด้านหลังนะครับ นี่พวกนี้หยกครับเห็นไหมครับเศษหยกนะครับ เนี่ยเศษหยกนะครับหยกมีหลายสีนะครับ เนี่ยเศษหยกนะครับเห็นไหมครับ เศษหยกเศษอะไรมีครับเห็นไหมครับนี่เศษหยกครับดินศักดิ์สิทธิ์ดินเจ็ดโปงดินป่า ผงพุทธคุณทั้ง5ครับช็อกเหลืองเม็ดแดงครบนะครับ อันนี้ดำๆนี่อะไรอันนี้ผงถ่านครับ ผงถ่านมีครบครับ พระองค์นี้สร้างในปีวาระปี23 23 95 96นี่มีเหล็กไหลอันนี้ก็จะมี อันนี้อะไรครับนี่เหล็กไหลผงไผ่ดำนะครับ เงาเงาครับเหล็กไหลผงไผ่ดำครับเหล็กไหลผงไผ่ดำครับเห็นไหมครับพระถ้าขยายดีๆเราจะเห็นหมดเลยครับนี่ครับ นี่ครับแดงๆนี่คืออะไรครับเพราะพระนี่สร้าง2396 9596นะครับ เศษหยกเปล่าครับต้องดูดีๆนะครับ 2396 2390 2390 2396อันนี้เศษหยกนะครับเศษหยกแดงนะครับ เศษหยกแดงนะครับตอนแรกนึกว่าเศษพระหักแตกพระกำแพงครับเศษหยกแดงนะครับเศษหยกแดง ครับเศษหยกแดงโหพระองค์นี้โรยหยกเยอะครับโรยหยกเยอะนะครับ นี่ครับนี่ก็คราบแคลไซต์ครับแคลไซต์ขาวครับนี่ครับแคลไซต์ขาวนะครับ ถ้าเอากล้อง 10x 30x 2ดูก็ว่าเม็ดพระธาตุนะครับนี่ทองครับ นี่ครับงอกขึ้นมาในหลุมนะครับไหมครับ ดูในหลุมนะครับ ของแท้ต้องงอกต้องดูในหลุมด้วยนะครับเพราะว่าในหลุมนี้เขาจะมีความเก่าอยู่ในหลุมนะครับนี่ครับมีแคลไซต์งอกอยู่ในครับไหมครับงอกเขาจะงอกโผล่ขึ้นมาครับเขาจะงอกบวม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 ขึ้นมานะครับแล้วก็ปิดรูนะครับนี่งอกขึ้นมาแล้วเนี่ย ปิดรูครับ แล้วก็กลายเป็นสีเทาเทาสีออกแบบ มีหลายสีนะครับแคลไซต์นี่ครับ อันนี้คือหยกนะครับ หยกเขียวนะครับ เศษหยกครับเนี่ยเศษหยก มีแคลไซต์เต็มไปหมดเลยครับ แคลไซต์ อันนี้อะไรเนี่ย ผงถ่านหรือเหล็กไหลอันนี้เหล็กไหลครับเหล็กไหลผงไผ่ดำ โอ้เศษเยอะเลยครับดูครับ นี่เหล็กไหลผงไผ่ดำเงาวับเลยครับ เหล็กไหลผงไผ่ดำเงาวับเลย พระองค์นี้มวลสารดีครับถ้าทุกต้นนะครับพระยุคต้นยุคกลางมวลสารเยอะครับเยอะมากแล้วแคลไซต์ดูง่ายครับเนี่ยอย่างเงี้ยแคลไซต์เนี่ยเขาจะวิ่งเป็นสันนะครับเป็นสันเหมือนคันนานะครับเป็นสันเหมือนคันนานะครับดูให้ดูดีนะครับผมให้ดูนะครับ นี่ครับเขาจะเป็นสันจะปรับให้ดีๆครับ เขาจะเป็นสูงสูงนะครับเป็นคันนาเป็นสูงสูงนะครับ นี่ครับ เห็นไหมครับสูงนะครับเดี๋ยวเอาไฟช่วยครับ เห็นไหมครับ แต่แคลไซต์ก็จะขึ้นใหม่ๆครับเห็นไหมครับ เห็นไหมครับเขาจะสูงนะครับถ้าของปลอมมันจะเรียบๆครับนี่ครับนะครับถ้าของปลอมมันมีรอยลานรอยร้าวแต่มันไม่มีแคลไซต์งอกขึ้นแบบนี้ครับ นี่ครับจะเป็นสูงเป็นสูงเป็นคันนาครับเป็นสูงขึ้นมาครับเห็นไหมครับนี่คือแคลไซต์แท้เป็นอย่างนี้นะครับโปรดสังเกตนะครับจะเป็นนูนๆต้องสูงขึ้นมาเป็นคันนานะครับนี่ครับนี่คือดูวิธีดูนะครับ จะสูงถ้าเป็นของปลอมมันจะเรียบๆเป็นเรียบๆแตกลายล้านก็จะเรียบๆครับเพราะเขาแค่เอาทาไว้เฉยครับทาป้ายไว้เฉยนะครับของแท้เขาจะงอกจากธรรมชาติงอกจากข้างล่างขึ้นมาบนนะครับแล้วมีสูงขึ้นมาบนอย่างนี้ครับนี่คือวิธีดูนะครับ นี่ครับทั้งนั้นเลยครับพวกนี้ครับนี่คืองอกจากธรรมชาติขึ้นมานะครับถ้าอายุไม่ถึง160 170 ปีขึ้นไม่ได้นะครับถ้างอกสูงขนาดนี้ครับ นะครับ ครับคลิปนี้ก็จบเพียงแค่นี้นะครับ นี่เหล็กไหลผงไผ่ดำครับ